พี่ชายหาดไม่ได้ยินนะดิ
อ้าว
ได้ยิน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 
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
แต่พอดีเสียงเสียงหัวใจพี่มันดังกว่าเสียงพูดอ่ะอุ้ย
อ๋อ
อุ๊ย
ฝากถามว่าว่างวันไหน
ฝากถามว่าว่างวันไหน
ใช่ เพราะตอนนี้พี่ว่างเจ็ดวันเลยเลือกมาวันหนึ่ง
อ้าว
เอ้ย เป็นคนชอบชอบเสียงสายดีด ผิดที่ฉันที่มันไม่รู้ตัว ว่าตัวเองรักเธอเท่าไหร และได้ทำร้ายเธอไปอย่างนั้น เรื่องวันนั้นที่ทำให้ฉันพลาดไป เพราะว่าฉันนั้นทำให้เธอเสียใจ เธอได้ย้อนกลับไปอีกครั้งจะไม่ยอมให้เธอจากไป กดอันดูตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัว คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไป มารู้ตัววันที่ไม่มีที่ตรงนี้เงียบเหงาเท่าไร โอ้เธอ กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้หรือเปล่า เอ้ยเกือบจิ้มคนแล้วเมื่อกี้ นี่โถอย่างซิ่ง ใช่เสียงในเกมหายทีผมปิดไปเมื่อกี้ ขอบคุณมากที่เตือนฮะ นี่ใครอ่ะ สองคนนี้คือคือคือใครอะครับสองคนนี้
คะ อ๋ออันนี้อูด้ง
โด้งเหรอกับใครอีกคนนึงใครอ่ะ ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยอ่ะ
ได้
ได้ยินไหมได้ยินพี่ไหมฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยินแล้วค่ะได้ยินไหม
ได้เพิ่งได้ยินเนี่ยแหละครับ
อ๋ออันอันนี้อูด้งค่ะอันส่วนน้องผมสีส้มชื่อไอรีนค่ะ
อูด้งกับไอรีนโอ้โหพี่ไม่ได้มาบางนาหลายวันนี่มัน เฮ้ยสาวๆมันเยอะเว้ย
อ๋ออ๋อพี่ชื่ออะไรนะอ๋อพี่ชายหาด
พี่ชื่อชายหาดครับ สวัสดีครับเป็นดีที่รู้จักครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นสมาชิกใหม่ของห้าพยัคฆ์หนีเหรอ
อ๋อไม่ใช่ค่ะจริงๆอยู่แฟมเอ่อสูตรเตี๋ยวนะคะแต่ว่าเขายุบแล้วก็เลยมาอยู่แถวนี้แทน
อืม
หนูจะอยู่ตรง สิงตรงต้นกล้วยสามต้นอันนั้นนะคะ
สิงเลยเหรอ นี่เรา
ใช่
เราเป็นมนุษย์หรือเปล่านะเราเป็นสิงต้นกล้วยเนี่ย
คือ พอปิ่นเกล้าไม่ค่อยมีคนพวกเราก็เลยต้องมาขออาศัยพื้นที่บางนานะคะ
โอ้โหเศร้าแท้ เอออีกคนนึง
พอจะแบ่งที่นั้นนะคะ
เออ โอ้ยสบายเลย หนาแน่นหน่อยนะช่วงนี้คนบางนา เอ้น้องไอรีนเขาเขาเป็นคนเงียบๆเนาะน้องไอรีนเนี่ย
ใช่ค่ะ
เขาเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งใช่ไหม
เขาพูดอยู่นะ
ไม่ได้ยินนะ
วันนี้มันหน่วงนะคะ
อ๋อแต่แต่ได้ยินแต่ไอรีนได้ยินพี่ใช่ไหม
เขาเขาได้ยินเดี๋ยวอุด้งแปลให้ค่ะเดี๋ยวอุด้งเป็น translator ให้
โอเค โอเค ถามว่า
คือพวกหนูไม่มีที่อยู่
ฝากถามว่าว่างวันไหน
ฝากถามว่าว่างวันไหน
ใช่ เพราะตอนนี้พี่ว่างเจ็ดวันเลยเลือกมาวันหนึ่ง
อ้าว
เอ้ย ทำอะไรกัน สวัสดีทุกคนครับคิดถึง ไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินเลยอ้นไม่ได้ยินเสียงใครเลยพี่ไม่ได้ยินเสียงใครเลย เอ๊ะเรานักข่าวเราไปไหนเนี่ย
เดินมาด้วย
ได้ยินยัง
ได้ยินหนูไหม
นี่หนูนี่คือใครหนูไหน
หนูไอรีนตะเกีย
หนูไอรีน
เฮ้ยเสียงเราเหมือนกันเหมือนกันนะสองคนเนี้ย
เหมือนเหรอ
ใช่หรอคะ
เออไม่เหมือนละโอเค
ไม่เหมือน
เอ๊ะเขาไปไหนกันหมดนะเนี่ย
ใช่ครับหนูไม่เห็นเลยนะ นี่ไงพี่ชายหาดมาออกรายการกับพวกหนูไหม
รายการอะไรอ่ะ
รายการชื่อว่า ถ้าหนูเหลี่ยม
ถ้าหนูเหลี่ยม
อ่ะนัดดีๆนัดดีๆนัดดีๆเอาให้พร้อมๆเอาให้พร้อม
อ่ะไอรินขึ้นก่อนอ่ะพี่นะ
พี่พูดก่อน
ๆโอ้โห
ถ้าหนูเหลี่ยม
พี่จะตึงปะ
อื้อหือพี่ตึงแต่หนูยังไม่เหลี่ยมแล้วโทษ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 หมายถึงพี่เครียดนะพี่ทำงานเครียดนะ
โอ้โห
อ๋อ
อ๋อก็เลยแบบหมายถึงว่า
ตึงๆ
ใช่
ตึงเครียดอย่างเงี้ยเห
หน่อย
ตึงเครียดตึงเครียดตึงเครียดถูกต้องตึงเครียด
รอคะ เอาแล้วแบบแก๊งพี่ต้องไม่เห็นเขาไม่ยืนตรงนี้เลย
เออพี่ได้ข่าวมาจากชาวเมืองชาวบ้านว่าเขาไปซุ่มซ้อมรบกันอยู่นะ
ซุ่มซ้อมเหรอ
ใช่
แล้วพี่
อ๋อ
แต่ว่า
ได้ไปเหรอ
พี่เออพี่พูด
ตัดพี่ออกจากกองมรดกแล้วหรือเปล่า
ก็ก็อาจจะใช่แหละแต่อันดับแรกพี่ต้องหาเงินให้เขาก่อนนะ
อ่า
พี่ไม่ได้เจอพวกเขามาหลายวันมากแล้วนะจะร่วมสัปดาห์แล้วนะ
อ๋อก็คือพี่อู้นั่นเองใช่ไหม
เอออู้บทจ้างอะไรเนี่ยไม่อู้โหพี่ทำงานหนักขนาดนี้
ก็คือ ขณะที่ทุกคนทำงานหนักพี่ไปนอนกระดิกเท้าตุ้งติ้งตุ้งติ้งสบายใจเฉิบอยู่อย่างนี้หรือเปล่า
เอ้ยลูกเอ้ยมันมันหนักกว่ากระดิกเท้าตุ้งติ้งตุ้งติ้งเยอะลูกงานพี่น่ะ
อ๋อเหรอคะ
อืม
อ๋ออุด้งหมายถึงนี่ไงในเมืองไงเขาทำงานหนักไง
อ๋อ เออโอเค
ส่วนพี่ก็บินไปพักผ่อนไง
อืมไม่ใช่ไม่น่าใช่พักอะดูแล้วอยากจะเข้ามาในเมืองมากกว่าจริงๆแล้วน่ะ
<laughs> อ๋ออืมนึกว่าไปนอนกระดิกเท้าตุ้งติ้งตุ้งติ้ง
เออเอ๊ะแล้วเราไม่ใส่รองเท้าเหรอเนี่ยอุด้งฮะ
เจอชาวแก๊งเลยอืมเดี๋ยวมันจะสูงกว่าคนอื่นน่ะ
เอ๊ะ เมื่อกี้เห็นเห็นไอ้นี่มาไหมเห็นนักข่าวมาไหม
ได้ยินอูด้งไหม
ได้ยินค่ะ
แล้วพี่ชายหาดไม่ได้ยินนะดิ
เอา
ได้ยิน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 
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
แต่พอดีเสียงเสียงหัวใจพี่มันดังกว่าเสียงพูดน่ะอุ้ย
อ๋อ
อุ๊ยโห
หมายถึงว่าหมายถึงว่าพี่ตื่นเต้นพี่ตื่นเต้น
อ๋อไหนคะเสียงหัวใจพี่มันดังอย่างไง
เออช่างมันเถอะคิดไม่ทันอ่ะโทษที
ตึง
ตึบ
ตึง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  <laughs> นักข่าวมา
ตึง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 
เมื่อกี้อุด้งเห็นสองคนแต่ว่าเขาไปแล้ว
โทรโทรเราไม่รับอ่ะเด้
ได้ชื่อแล้วไอรีนเกรย์
ฮะ
อ๋อเปล่าครับคุยกับพี่อุด้งนะ
คืออะไรตั้งนามสกุลตัวเองอยู่เหรอเฉียบ
<laughs>
ตั้งที่ต่างประเทศนะคะ
พี่พอจะ ตั้งนามสกุลให้ได้ไหมคะ
ใช่ไอรีนไอรีนไม่หนู
แบบว่า ปกติ
ส่งไปแล้ว
จะไปตั้งนามสกุลต้องไปวัดนะคะ
อืมลองไปถามเจ้าแม่ไหมล่ะเจ้าแม่เขาโอเคอยู่นะเจ้าแม่เออ
<laughs> เจ้าแม่ลำไยเหรอ <chuckles>
พี่ชายหาดก็แบ๊วนะดูรองเท้าสิ
เฮ้ยดูยังไงออกจะเท่
แบ๊วสุด
คือพี่เพิ่งจะเข้าเมืองมาวันนี้เหรอ
เอ่อหลังจากประมาณสี่วันอะ
อ๋อ
หายไปประมาณสี่ห้าวันอะไม่ได้นับเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวนักนักข่าวมาบอกให้เขาโทรหาพี่แล้วกันเนาะ
ๆได้ค่ะแต่เมื่อกี้หนูก็เห็นเขาเดินอยู่แถว
ได้ค่ะ
เออโทรไปแล้วเขาไม่รับช่างเถอะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะโทรหาชูครีมอีกคนหนึ่งอ่ะเงียบกริบเงียบกริบเลยไม่น่ามีใครอะทุกคนเขาน่าจะไปพวกเราอะน่าจะไปซ้อมอยู่มั้งไปซ้อมอยู่กันหมดอะ
นี้นะ ไปกัน
อีเสียงสองคนนี้นี่มัน
บ๊ายบายค่ะพี่ชายหาด
สะเดาะหู ครับไปไหนอะนั่นไงจับ
ไปเคียวหัวไหมพี่จะไปไหนอ่ะพี่มีที่ไปไหม
ได้ยินอีก ไปไหนนะ พี่ไม่มีที่ไปหรอกแต่ว่าพี่ก็คงจะไปฟาร์มหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
หนูก็ไม่มีกันนะ
เอาเหรอ
ทำไมรถสีม่วงอะเฮ้ยสุดยอดอะ
สวยไหม
เฮ้ย
พี่โอเลี้ยงแต่งให้ครับคันนี้
สวยสุด พี่อะไรนะพี่โนเนียแต่ง
โอเลี้ยง
อ๋อโอเลี้ยงแต่งโถเอ้ยใครเป็นใครเป็นแฟนโอเลี้ยงใครเป็นแฟนโอเลี้ยง
ไม่มี
ไม่มี
เฮ้
พี่รู้เปล่า
เป็นแบบ
ย
ว่าพี่
ที่รักปลอมๆน่ะ
พี่พี่นัวเนียเขาเขาเขากุ๊กกิ๊กกับใครอยู่หรือเปล่า
นั่นสิ
ฮึ
พี่ชายหาดรู้ไหม
ม
มันต้อง
เราต้อง
คำถามนี้นี่
ออกมาคุย
ลงมาคุย
มัน
เลย
กันแล้วเนี่ย
นัวเนียกิ๊กกับใครไหนลองเล่าเบาะแสมาสิมันมีอะไรเกิดขึ้นตอนที่พี่ไม่อยู่เมืองนี้บ้างเนี่ย
ใช่
เอา
ฮะ
เอ้า
คือพี่อะตกรถแล้วเนี่ย
ก็พี่ก็รู้แค่ว่านัวเนียก็ happy กับบ๊ะจ่างดีไม่ใช่หรอ
เขาไม่แล้วมั้ง
จริงเหรอ
ใช่เขาไม่เรา
เฮ้ยพี่ต้องไปอัปเดตกับน้องชายพี่ซะหน่อยแล้ว
ก็พี่นัวเนียบอกว่าโสด
นัวเนียโสดตลอดอยู่แล้วแต่เขามีความรู้สึกดีๆให้ใครเขาก็จะไม่ค่อยบอกใครหรอก
โหไม่บอกเลยโหกับน้องหนูนี่คือแบบสุดๆเลยนะ
คืออะไรคือมาจีบเหรอ
ไปออกรายการก็โอ้ยแบบ
คือแบบซูดปากพริกสิบเม็ดเลยน้อง
แบบ
อ๋อคือจะบอกว่าคือจะบอกว่าไม่เก็บทรงเลยนัวเนียไม่เก็บทรงเลย
อูด้งอ่ะ ใช
มัน่มีฉากเด็ดด้วยนะ
ยังไงฉากเด็ดยังไงไหนไหนเผามาดิไหนเผามา
พี่โด้งวันนั้นน่ะ
เขาไป
ที่สวนสนุกน่ะที่เขา
เขาตามชื่อเลยชื่อเขายังไงเขาก็อย่างนั้นตรงสวนสนุกเลย
มันอย่างนั้นน่ะ แบบ
กับใครกับใครกับใคร
จุ๊บจุ๊บน่ะ
กับใคร
เขาจุ๊บจุ๊บซูดซูดซีดกันด้วยนะ
กับใคร
อุ้ยบอกชื่อผู้หญิงมันก็ไอ้นี่ส
เอาตัวอักษรย่อิไปตัวอักษรย่อ
พี่ต้องอย่าไปบอกใครนะพี่ต้องจำคำนี้นะ
โอเค
ใช
ว่า
่
อย่าไปบอกใครนะ
โอเค เฮ้ยชัวร์อยู่แล้ว
ห้ามบอกนะ
ชัวร์อยู่แล้ว
มพด รู้จักไหม
ไม่รู้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ค่อยไปหา
ถ้าเกิดพี่อะ จะบอกต่ออะพี่ก็บอกเขาว่าอย่าไปบอกใครนะ
ใช
ได้เลย
่
ตอนนี้ก็มีประมาณสัก ครึ่งสามร้อยเกือบสามร้อยคนแล้วตอนนี้เอาจริงที่ได้ยินอ่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
งั้นพี่บอกเขาสิว่าอย่าไปบอกใครนะ
ใช่บอกเขาห้ามบอกใครนะ
โอเคอย่าไปบอกใครนะอย่าไปบอกใครนะ
แล้วเขาก็ไป
อันนั้นใครมาแอบฟังอะไรตรงนั้นนะฮะ
พี่ขาไก่หรือเปล่า
ใครอ่ะ
เอ้า
เอ้ยพูดถึง
สวัสดีค่ะว่าไง
อันนี้คือมพดเหรอ
ใครเหรอคะ
ไม่ใช่
ฮะ
อุ้ย
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนอะไรคือมพด
อันนี้ใครอ่ะ
นี่ใครอ่ะนี่ใครอ่ะ
มพดจะผมสี
ค่ะไก่อะพี่ชายหาด
อย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อดีสวัสดีข้าไก่เป็นไงสบายดีป่ะ
ต้องบอก ต้องบอก
โอ้โ
ข้าไก่
ขาไก่ว่า
หค่ะไก่อะค่ะ
อย่าไปบอกใครนะ
ห้ามบอกใครนะพี่ขาไก่
ไม่พูดเดี๋ยวรอจะ
เขากิ๊กกัน
อ่
อย่าไปบอกใคร
จะ
า
นะแล้วเขาก็ไป ตามชื่อเขาเลยที่สวนสนุกอ่ะ
นัวนุ่งนุ่งนั่นนั่นน่ะ
อื
ใช่แล้วเขาก็แบบ
ม
เออ
จุ๊บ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 อย่างเงี้ย
จุบจุบจุบกันด้วย
เออ
จบกันที่ไหนอะ
ข้าไก่น้องข้าไก่
ค่ะไก่อะพี่ชายหาดอะ
ฆ่าไก่
ฮะอะไรนะขาไก่ขาไก่แล้วแล้ว
ข้าวไก่ก็มา
โอ้โหเดี๋ยวก็ขาหนูให้เลย
สิงโตไปไหนอะ ฮะสิงโตไปไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันหนูเพิ่งตื่น
โอ้ใช้ได้เหมือนกันนะอู้เหมือนกันนะเราเนี่ยฮะ
เราก็คุยกันกลางเกินไปไหมเนี่ย
เฮ้ยเรื่องปกติ
ไม่นะ ตรงนี้เราซื้อไว้แล้วดูสิไม่มีใครเลย
เฮ้ยแต่วันนี้แม่ง เออ นานๆพี่จะได้อยู่ในวงล้อมสาวๆอย่างนี้ว่ะอ๋อคิดถึงว่ะคิดถึง
หืม
โอ้โห แล้ว
จะไปไหนกันเนี่ยพวกเราเนี่ย
ทั้งสองคนจะไปไหนกัน
นั่นสิเราจะไปไหนกัน
อืม
เออ
ลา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  ผมเด็กบึงนาครับ อยู่ KKTown บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆ แต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนา